วันนี้แบบจัดหัวเดี่ยว โฟร์ วิวเข้าใหม่เอาใจใส่ Toyota Hilux Revo เครื่อง สองจุดแปด ตัว Entry ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียง สามหมื่น กิโลเท่านั้น แต่งสไตล์ออฟโรดล้อแม็กลูกโม่คิ้วล้อบันไดข้างและกันชนหลังมาให้ ประวัติดีออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากดูคลิปน้องแป๊บมาจัดส่วนลดทันทีไปเลยมูลค่า ห้าพัน บาท สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีนะคะวันนี้แป๊บอยู่กันที่สาขาฝั่งสนามบินนะคะ ใครอยากได้รถทำเงินทำงาน แต่งออฟโรดนะคะ กับหัวเดี่ยว โฟร์ วิว สี่คูณสี่ นะคะ กับ Toyota Hilux Revo แต่งหล่อจัดเต็มนะคะเดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดรอบคันทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้กันน้องแป๊บกันเลยจ้า
และนี่คือสุดหล่อที่แป๊บจะพามาชมวันนี้นะคะ เอาใจสายกระบะหัวเดี่ยว โฟร์ วิว สี่คูณสี่ กับขวัญใจ Toyota Hilux Revo รถสายบรรทุกพร้อมใช้งานนะคะ ใครที่เป็นเจ้าของชาวสวนนะสวนยางสวนปาล์มสวนทุเรียนต้องจัดแล้วนะคะ ขึ้นเนินขึ้นเขาได้สะดวกสบายมากๆ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านหน้าของตัวน้องกันก่อนเลยสำหรับคันนี้น้องมาพร้อมกับตัวกระจังหน้าสีดำสวยๆนะคะ ตัวนี้ตัดด้วยสีตัวรถซึ่งเป็นสีเทานะคะ สภาพสวยงามมากๆนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจนใส่กิ๊กไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ลูกค้าจ๋าทั้งตัวฝั่งซ้ายแล้วก็ตัวกรอบไฟฝั่งขวานะคะ ตัวนี้แป๊บแต่งหล่ออะไรมาให้บ้างนะคะ ก็จะแต่งในส่วนของล้อแม็กลูกโม่ทั้งสี่ล้อ ดอกยางหนาๆ ยางใหญ่ๆมาให้นะ ตัวนี้ใส่แม็กให้ใหม่ ยางให้ใหม่ ดอกยางคือหนามากร่องลึกมากๆ ตัวนี้นะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า เป็นยาง สองหกห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบห้า บอกได้เลย ลุยเข้าได้ทุกสวนอย่างแน่นอนนะคะ ด้านในก็สวยงามมาก บันไดข้างก็แต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ คือลงได้สะดวกสบาย และที่สำคัญน้องแป๊บแต่งในส่วนของตัวคิ้วล้อหล่อๆมาให้ทั้งสี่ล้อเช่นเดียวกัน ลูกค้าเอารถจากแป๊บไปไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระพุ้งแก้มด้านข้างตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันแปด นะคะ ในส่วนของตัวโครเมียมด้านข้างก็มีมาให้ครบนะคะ ด้านบนเถิบมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถ และมีในส่วนของตัวคิ้วกันศาสตร์มาให้ด้วยนะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ซ้ายขวามีมาให้ครบ ในส่วนของตัวเบ้ามือจับนะคะ ก็จะเป็นสีดำมาพร้อมกับตัวกันลายให้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่ง กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้าตัวนี้แป๊บติดฟิล์มมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าจ๋า เปิดมาที่ด้านในกันบ้างนี่เลย สีตัวน้องเดิมๆมากนะคะ เพราะฟังเสียงได้เลย ในส่วนของตัวแผ่นเพจตัวนี้นะคะ โมเดลปี สองพันยี่สิบสาม แท้เลยนะคะ รหัสเครื่องยนต์ หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี ค่ะลูกค้าจ๋า สีสวยสีเดิมนะคะ เดี๋ยวให้ชมรายละเอียดเม็ดอาร์คกันบ้างนะคะนี้เลย เม็ดอาร์คกลมสวย ไม่มีร่องรอยการโดนมาอย่างแน่นอนนะ รับประกันตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอไมล์ที่สำคัญไม่มีรถติดแก๊สนะคะ ซอกด้านในก็เช่นเดียวกัน ตัวน็อตไม่มีรอยขันรอยถอดมานะคะ แผงประตูนะคะ สวยเดิมนะคะ เป็นสีดำพลาสติกขึ้นรูปนี่เลยเม็ดอาร์คคมชัดนะคะ กลมเลยลูกค้าจ๋ากระจกปรับด้วยไฟฟ้าตัวนี้ก็จะมี ตัว ประแจมาให้นะคะ อยู่ฝั่งด้านซ้ายของผู้โดยสารด้านหน้านะคะ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันบ้าง กระบะหลังนะคะ ตัวนี้สีสวยสีเดิม เม็ดอาร์คกลมสวย สวยเดิมนะคะ ล้อหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ ล้อแม็กลายลูกโม่ทั้ง สี่ ล้อพร้อมคิ้วล้อสวยๆ ติดสติกเกอร์ สี่คูณสี่ diff lock มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มาดูกันต่อด้านหลังกันบ้างค่ะ คุณลูกค้าจ๋าตัวนี้ น้องแป๊บแต่งกันชนด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเหล็กแข็งแรงทนทาน พร้อมขึ้นลงได้สะดวกสบายนะคะ นี่ติดตั้งมาให้ใหม่เลย และในส่วนของตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ก็ใช้งานได้แบบปกติเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว ในส่วนของตัวซิปล็อกด้านหลังตัวล็อกนะคะ ตัวนี้ ก็สามารถที่จะเปิดปิดใช้งานได้ปกติ เม็ดอาร์คด้านหลังก็ยังคงสวยเดิม ไฟเบรกดวงที่สามใช้งานได้ปกติ ในส่วนของตัว Toyota Hilux Revo ด้านหลังอักษรเป็นโครเมียมก็ยังคงอยู่ครบนะคะ ตัวรถ แม็กไลเนอร์ก็มีมาให้นะคะ ตัวนี้เขาจะออกแบบกระบะมาค่อนข้างจะดีไซน์ใหญ่พร้อมบรรทุกนะคะ ได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ช่วงล่างนะคะ บอกได้เลยว่าสวยงามเดิมๆมาก ตัวนี้มียางอะไหล่มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สวยๆเลยค่ะลูกค้าจ๋า มาดูอีกฝั่งหนึ่งของตัวรถนะคะ สีสวยสีเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นสีเทาสติกเกอร์ต่างๆ ติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย เม็ดอาร์คต่างๆ ลูกค้าจ๋า สวยเดิมแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ บันไดข้างซ้ายขวามีมาให้ครบ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดด้านในของตัวน้องกันบ้างค่ะ คุณลูกค้าจ๋าตัวนี้ แผงประตูสีดำนะคะ กระจกปรับด้วยไฟฟ้า กระจกมองข้างก็ปรับด้วยไฟฟ้า มาที่ด้านในดูเลขไมล์กันต่อเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเลขไมล์อยู่เพียงแค่ สา หมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าใช้งานมาน้อยเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า พวงมาลัยมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้าปรับสูงต่ำได้หมดเลย ในส่วนของตัว control ด้านหน้านะคะ คันนี้ก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำค่ะลูกค้าจ๋า ฟังก์ชันเครื่องเล่นต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลย ตัวนี้ได้หน้าจอระบบสัมผัสด้วยนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ นี่เลย อยากฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลยนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะลูกค้าจ๋า รับสายวางสาย Android Smart ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้บลูทูธได้ ยู เอส บี iPod ได้หมดเลย อยากได้ฟังก์ชันไหน จัดให้ได้หมดเลยนะคะ ด้านล่างเถิบลงมา ก็จะเป็นระบบแอร์นะคะ ปรับแบบอนาล็อกนะคะ ลูกค้าจ๋า อยากได้ความแรงแอร์เย็นเท่าไหร่ปรับทิศทางไปทางไหนได้หมดเลยนะจ๊ะและที่สำคัญตัวนี้นะคะขาดไม่ได้เลย โฟร์ wheel นะคะ สี่คูณสี่ ต้องมีนะคะ ปุ่มปรับ โฟร์ wheel นะคะ สอง เอส สี่ เอช สี่ แอล นะคะ อยากปรับ ขี่ในถนนแบบไหนก็สามารถปรับได้ตามความต้องการได้เลย และที่สำคัญตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัว สี่คูณสี่ Diff Lock มาให้ด้วยนะคะ ล้อติดลมต่างๆ ใช้งานได้ ตัวนี้นะคะ Power Outlet หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะคะ สิบสอง โวลต์นะคะ มีมาให้ครบด้วย และในส่วนของตัวนี้ก็จะมีเก๊ะนะคะ เล็กๆ ใส่เหรียญ ใส่ของอุปกรณ์ได้ง่าย ตัวนี้เป็นเกียร์แมนนวล หก สปีดนะคะ ลูกค้าจ๋า เบรกมือใช้งานได้ปกติ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เบาะหนังสีดำสวยๆเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้ก็จะมีช่องมาให้สองช่องนะคะ ตรงนี้ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ ใส่ของได้ มาดูด้านบนกันบ้าง ตัวนี้กระจกมองหลังก็ยังคงสภาพสวยเดิม ม่านบังแดดมีมาให้ทั้งสองฝั่งนะคะ มีช่องใส่แว่นตามาให้ ตัวไฟใช้งานได้ปกติ ตัว ในส่วนของตัวฝ้าด้านบนนะคะ ก็ยังคงสะอาดสะอาด แล้วก็มีตัวมือจับมาให้ทั้งสองฝั่งนะคะ ตรงนี้ด้วย พร้อมขึ้นลงได้สะดวกสบาย ตัวเบาะก็จะมีเข็มขัดนิรภัยมาให้นะคะ ผู้โดยสารสามารถนั่งได้ สองถึงสาม ท่านนะคะ ตรงนี้ ด้านหลังก็จะมีตัวแม่แรงมาให้ด้วย เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันอีกนิดนึงนะคะ สติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้ครบเลย ตัวน็อตไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมานะคะ เดี๋ยวมาดูความเดิมนะคะ รายละเอียดเม็ดอาร์คกันบ้างนะคะ ตรงด้านบนนะคะ ให้ดูถึงความเดิมของตัวน้องนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวย เรียงรายกันแบบทุกจุดเลยนะคะ ตัวน็อตก็ยังคงสวยเดิม เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดนะคะ ตัว ห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะได้กุญแจรีโมทมาให้ ไมล์หลักหมื่นใช้งานแบบน้อยๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ช่องเปิดนะคะ ห้องเครื่องแล้วก็ช่องเติมน้ำมันตัวนี้ รองรับน้ำมันดีเซลนะคะ พื้นพรมต่างๆ สะอาดสะอ้าน แต่งสไตล์ออฟโรดพร้อมใช้งาน คันนี้ต้องรีบจัดนะคะ ลูกค้าจ๋าอะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าน้องเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ สปาเพิ่งเสร็จก็พามารีวิวกันเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยจ้า เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้ห้องเครื่องนะคะคันหน้าสวยเดิมมากค่ะ ลูกค้าจ๋า ให้ชมนะตัวน็อตกันบ้างนะคะ เจาะลึกเลย น็อตด้านบนนะคะ ฝากระโปรงมีแผงกันความร้อนก็ยังคงสภาพสวยๆนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยซ้ายขวา เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มีตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้านะคะ เดิมๆโรงงาน ตัวน็อตไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมานะคะ สวยเดิมมาก ห้องเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซีนะคะ ลูกค้าจ๋า สี่สูบ สิบหก วาล์ว สภาพห้องเครื่องต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้ม ก่อนออกรถนะคะมีการตรวจเช็คนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว เช็คหม้อแบตเตอรี่ให้มากกว่า สามสิบ รายการจากช่างชำนาญการมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้ารับรถไปรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้อย่างแน่นอนนะ รถไม่สวยจริง เราไม่เอามาขายแน่นอน เดี๋ยวมันแป๊บมาย้ำสเปคนะคะ ราคาและโปรโมชั่นกันให้ท้ายคลิปอีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้าหัวเดี่ยว โฟร์ wheel นะคะ Toyota Hilux Revo Single Cab เครื่อง สองจุดแปด ตัว Entry ที่แป๊บพามาชมวันนี้ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียง สามหมื่น กิโลเท่านั้นนะ แต่งสไตล์ออฟโรดมาให้ ล้อแม็กลายลูกโม่ คิ้วล้อบันไดข้างและกันชนหลัง แต่งสไตล์ออฟโรดมาให้ คันนี้แป๊บจัดราคาเบาๆมาที่ หกแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนค่างวดอยู่เพียงแค่ หนึ่งหมื่น เท่านั้น ประวัติดีฟรีดาวน์ได้ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ ใครอยากได้รถหัวเดี่ยว โฟร์ wheel ก็สามารถติดต่อน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 อยากได้เป็นเจ้าข้าวเจ้าของรีบจับจองมาได้เลยนะคะ ดูคลิปน้องแป๊บมาแป๊บรับส่วนลดไปเลย มูลค่า ห้าพัน บาท สนใจคันนี้ รีบโทรหาแป๊บมาได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย